พี่แจมเป็นไง guest แขกพิเศษของแฟนมีตพี่ฟิล์ม
โอ้โฮ ก็รู้สึกพิเศษมาก
อือฮะ
รู้สึกพิเศษมาก เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้ง ครั้งแรกของพี่ผมเนาะ ของพี่ฟิล์มเขาก็เต็มที่จริงๆ
อือหือ
พี่ฟิล์มเป็นคนที่ตั้งใจทำงานในทุกๆอย่างอยู่แล้ว แล้วครั้งนี้คือจัดเต็มมากจริงๆครับ แล้วก็จริงๆอะอยาก อยาก อยากจะให้ ให้ ให้คนดูมากันเยอะๆ มาดูกันเยอะๆ เพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
อือหืออืม
ครับ ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้ครับ
เป็นส่วนหนึ่งเนาะอืม
เป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้ แล้วก็มีพี่อีกคนนึงก็คือพี่ตรง พี่ตรงนี่ก็มาช่วยกัน คนนี้ก็มืออาชีพเรารู้อยู่แล้ว
อืมเออเห็นจากการซุ่มซ้อมเออเป็นไง
ครับ คือด้วยเวลาซ้อมของเรามัน มัน มันน้อยมากๆจริงๆ ด้วย ด้วย ด้วยตอนนี้งานมันก็เยอะอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าพวกเราก็ตั้งใจทำกันจริงๆครับ ทั้งเพลงการถ่ายทอดการเลือกเพลงอย่างเงี้ย การจะไปซ้อมเวลาอะไรต่างๆนานา แล้ววันนี้ก็คือมากันตั้งแต่เช้าเพื่อมาลองรันลองดูเงี้ยก็เต็มที่จริงๆครับ
อืมอือหือ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขไปกับงานแฟนมีตของพี่ฟิล์มในครั้งนี้นะครับ
อืม เออเรามีส่วนร่วมอะไรยังไงแบบกับพี่ฟิล์มแฟนมีตครั้งนี้บ้างเนาะ
โอ้โห ถ้าบอกไปมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ
อืม
ต้องรอดูว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างในวันนี้
เออ
ซึ่งจริงๆผมว่าทุกๆอย่างใน ใน ในแฟนมีตครั้งนี้มัน มันเซอร์ไพรส์ไปหมดแหละ
อือหือ
ตั้งแต่เราเข้ามาแล้ว ผมเข้ามาผมก็เห็น โอ้โห ช่อดอกไม้แฟนๆเอามาให้อย่างเงี้ย
อ่าเออ
คือดีใจกับพี่ฟิล์มมากๆเลย
อือหืออืมเห็นแล้วก็ตื่นเต้นแทนเนาะ
ครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นแทนพี่เขาบอกว่านอนไม่หลับ
เออ
<laughs> เมื่อคืนเห็นโพสต์ อ่า เหมือนทวิตอยู่ว่า
เออ
ตื่นเต้น นอนไม่หลับผม
น้องว่าเราล่ะ
นอนไม่หลับ <laughs> ผมก็นอนไม่หลับ
<laughs>
ผมก็ดูพร้อมพี่ฟิล์ม เมื่อคืนนี้ก็ถามว่า เออ พี่นอน นอน นอนตอนไหนอย่างเงี้ย พี่แกก็บอก เออ ก็ ก็เดี๋ยวโพสต์เสร็จแล้วก็นอน
เออเหมือนหลายคนก็ลุ้นนะว่าช็อต moment หวานๆจิ้นจิ้นจะเสิร์ฟขนาดไหน
อืม ก็ต้องรอลุ้นต่อครับ รอดูในงาน รอดูในงานบอกไม่ได้ ถ้าบอกไม่ได้มันจะไม่ลุ้น เออ ถ้าบอกได้มันจะไม่ลุ้น
ไม่แย้มสักนิดนึงเหรอ
เป็นโมเมนต์ของเทียนกับจิวนิดๆ
เออ
นิดๆที่เราจะเห็น จริงๆก็ผมเชื่อว่าคนที่ตามดูเราใน ใน ในงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ย
อ่า
ก็คงเห็นแล้วแหละว่าผมกับพี่ฟิล์มก็ ก็ ก็มีโมเมนต์นิดๆหน่อยๆที่ที่เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมอืมยกสักฉากหนึ่งในละครมาเลยไหมเนี่ย
ใช่ อุ๊ย ฉากเดียวน้อยไปนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉากเดียวมันน้อยไปนะครับ
หลุดละ spoil ละ
<laughs> พูดอะไรเยอะไม่ได้
เออเห็นพี่ฟิวเขาบอกว่าเพลงที่ร้องในครั้งนี้ก็คือทุกอย่างเป็นเพลงแบบเพลงแรกที่แบบจะได้ฟังกันในแบบ
ใช่ครับคือผมก็ไปถามพี่ฟิล์มว่า
ที่นี่เลย
เออ พี่ฟิล์มเรา เราจะเอาเพลงอะไรดีอย่างเงี้ย อย่างพี่ฟิล์มก็บอกว่าอยากร้องเพลงที่เรายังไม่เคยร้องด้วยกัน
อ่า
ใช่ เพลงที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่าเออ
อย่างนี้ก็เป็นเป็น เป็นหนึ่งใน ใน ในสิ่งที่พี่ฟิล์มเขาใส่รายละเอียดลงไปที่จะมอบให้แฟนๆจริงๆนะครับ
ตั้งใจเนาะอืมเออ เออเราเห็นแบบพี่เขาแบบเต็มที่กับงานนี้แบบเออมุ่งมั่นกับงานนี้อะเนาะ
โอ้ย สุดๆจริงๆ แล้วก็รู้ด้วยว่าพี่ก็ พี่ฟิล์มก็เหนื่อย เหนื่อยกับงานอะไรต่างๆด้วย
อืม
แล้ว แล้วการจัดครั้งนี้ก็ ก็ ก็ต้องเต็มที่แหละ เพราะว่าคนดูก็ ก็ ก็รอ แฟนๆก็มารอ รอดูพี่ฟิล์มอ่ะ ก็หวังว่าจะ จะมีแฟนมีตแบบนี้อีก ต่อ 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 ต่อไปอีกเงี้ย
เออ
ที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้
เอออือฮะ
แล้วของตัวเองล่ะ
เราก็เรียกมาอีก
ครับ
ของตัวเองล่ะ
<chuckles> เราของตัวเองมา
ของตัวเองเหรอครับ
มาเก็บดูงานก่อนเนาะ
ตอนนี้มาศึกษางานกับพี่ครับ มาลองงานทดลองงาน ครับผม ก็จริงๆก็ผมว่าด้วยกระแสตอนนี้ที่มัน
เออ
ที่มัน ที่มันกำลังดี แล้วแฟนๆก็สนใจ ผมว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีโปรเจกต์ที่คู่กัน
เออเห็นไหมล่ะ
ต้องรอติดตามครับ
เออเออเออ
รู้สึกไงบ้างที่แบบคู่เราเป็นคู่ที่ก้าวกระโดดข้ามขึ้นมาตอนนี้คือดังมาก
โอ
ข้ามแบบคู่อื่นๆขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
้ ก็ ก็จะว่าแบบข้ามคู่อื่นก็ไม่ได้เนาะ คู่อื่นก็เขาก็จะเป็นเส้นทางของเขา อย่างของเราก็ไปใน ในเส้นทางของเรา ใน ใน ในละครช่วงที่เรา on air อย่างเงี้ย ก็ ก็ดีใจครับ รู้สึกดีใจ รู้สึกเซอร์ไพรส์ด้วยหลายๆอย่างที่ ที่เราไปเห็น moment ต่างๆที่แฟนคลับเขาทำให้เราเงี้ย ผมไปเห็นอย่างหนึ่งมาเป็นน้องที่เป็นออทิสติก
อือหือ
เขาดูละครคุณชายแล้วเขาดูมีความสุขมากอะ ผม ผมแบบ ผม ผมดีใจมากที่ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องเขามีความสุข
อือหืออืมในฐานะแบบเขาเรียกอะไรนักแสดงมัน
ใช่ ครับ
แฟนๆคนดูเขาอินแบบขนาดเนี้ยเออมัน complete ยังไงบ้าง
อือฮึ ก็ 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 complete ครับ ใน ใน ในเรื่องการทำงานนะเราเราก็ชื่นใจ
อืม
เพราะว่าอย่างที่พูดตอนแรกๆเลย ผม พวกเราไม่ได้หวังเรื่องเรตติ้งหรือหวังกระแส แต่ว่าแค่ทำละครออกมาให้คนดูเขาได้ ได้ดูแบบ แบบมีความสุขอะ
อืม
อืม แล้วก็รับ message จากละครไปให้ได้มากที่สุด
อืม
แล้วก็เห็นข้อผิดพลาดใน ในอดีตที่มันเกิดขึ้นในละครนะครับ
อืมอืม
นั่นแหละ แล้วก็อีก อีก อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกระบอกเสียงให้ ให้ แอล จี บี ที คิวใน ใน ในสมัยนี้ให้
อืม
ให้ทุกคน เอ่อ ยอมรับ แล้วก็เปิดกว้างให้มากๆ
อืม
ด้วย ด้วยยุคสมัยใหม่ของเราแล้วเนี่ยครับ เราเห็นแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดในอดีตมันเกิดอะไรขึ้น มันดีหรือไม่ดียังไง จริงๆความรักที่มันเกิดขึ้นในละครมันไม่มีใครผิดหรือไม่มีใครถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ แต่ว่าเราก็เลือกทำสิ่งที่มันดีที่สุด
อืม
ได้อะ
อืม
อืม ก็จับเอามาใช้ได้
อืมอืม
ที่บอกว่าจะมีงานคู่กันนี่คือจะมียาวไปถึงปีหน้าเลยไหมคะตอนนี้คิวไปถึงไหนแล้ว
อืม อันนี้ต้อง ต้องเดี๋ยวต้อง ต้องดูไปเรื่อยๆครับ <laughs> ก็แล้วแต่กระแสตาม ตามกระแสของแฟนคลับเลย ถ้าแฟนคลับเรียกร้องแล้วมีผู้ใหญ่สนับสนุนเรา มีทางลูกค้าที่ ที่อยาก อยากให้พวกเราไป ไปมอบความสุขให้กับแฟนๆอย่างเงี้ย เราก็ยินดีครับ แล้วก็ว่างยาวๆเลยครับ <laughs> ยังรับได้อีกเยอะครับ
พรีเซนเตอร์คู่ต้องเข้าใช่ไหม
โอ้ยสาธุครับ
อืม
พรีเซนเตอร์มาหน่อยนะครับ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มาครับผม
เออโอเคไหมคะอ่ะโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่
อ่ะอินเสิร์ต